มีคนเห็นเธอที่เยอรมัน แฟนเก่าที่ชื่อสาวจันทร์ มีลูกนับกันสองคน เธอทิ้งครอบครัวเพราะผัวเก่ามันคนจน ตามหาก็บ่เห็นสนมีคนไปเจอที่เยอรมัน เธอสั่งความมาหาอายกับลูก เดี๋ยวนี้เธอมีความสุข ไม่ทุกข์เหมือนอยู่กับฉัน ไม่กลับเมืองไทยขอตายที่เยอรมันฝากเงินมาด้วยสองพันเอาไว้ใช้วันลูกเข้าโรงเรียน มีผัวฝรั่ง เลยลืมแผ่นดินมารดา ลืมผัวชาวนาเคยพาลูกเมียนั่งเรียน สู่สังคมใหม่ เมืองไทยเธอกินเธอดี สัญชาติก็เปลี่ยนเป็นคนเมืองนอกเมืองนา มีคนเห็นเธอที่เยอรมัน เดี๋ยวนี้ไม่ใช่อีจัน แต่เป็นมิสจันจิรา ขอบคุณสามไว้ ยังมีกระใจข่าวมา
อันนี้เป็นเล่นสามทางแยกอิสระนะครับ เดี๋ยวจะทำการเล่นสองทางก็คือแค่ดึงเสียงแหลมออก แล้วก็ช่องเสียงกลางเนี่ย มันจะสามารถเอาเสียงสองเสียงเนี่ยมาผสมรวมกันแล้วออกเป็นสองทางที่ช่องเสียงกลางนะฮะ อันนี้คือสองทางนะฮะ
มีคนเห็นเธอที่เยอรมัน เดี๋ยวนี้ไม่ใช่อีจัน แต่เป็นมิสจันจิรา ขอบคุณสามไว้ยังมีกระจายข่าวมา สะเทือนใจหลังน้ำตาเมื่อลูกถามว่า แม่หนูอยู่ไหน
อ่ะโอเคนะครับ ก็ตัวนี้นะครับจะเป็นคอร์สสามทางนะครับ เล่นสองทางได้นะครับ เป็นรุ่นเครื่องไฟ วี สอง นะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวท็อปนะครับของรุ่นเครื่องไฟ วี สอง นะครับ ซึ่ง รุ่นนี้นะครับก็ออกจำหน่ายมา หลายปีแล้วนะครับ แต่ก็ยังมีออเดอร์อยู่ต่อเนื่องนะครับ ก็นะฮะก็แนวเสียงนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ เบสแน่นๆกระชับกระชับนะครับ สะเทือนสะเทือนนะครับ ขึ้นอยู่กับการปรับของความถี่ตรงนี้กลางแหลมใสชัดเจนนะครับ สามารถเล่นสองทาง เอาเสียงกลางกับเสียงแหลมปรับพร้อมกันแล้วออกที่ช่องเสียงกลางเป็นช่องเดียวได้ หรือจะแยกเล่นสามทางเป็นอิสระก็คือเสียบเบสกลางแหลมปกติได้เลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับใครสนใจยังไงก็สามารถติดต่อสอบถามได้นะครับ ก็ตัวนี้นะครับก็จะเป็นรุ่น จริงๆแล้วมันเป็นตัวท็อปของ ปี สองพันสิบเก้า นะครับ แล้วก็นะครับตัวนั้นก็จะเป็นตัวท็อปเลย ตอนหลังนะครับก็จะมีตัว Turbo Boost นะครับ เป็นตัว เป็นตัวรุ่นพิเศษออกมานะครับ ก็ใครที่งบมากนะครับ พอมีงบที่จะสู้ Turbo Boost ได้นะครับ ก็เล่น Turbo Boost นะฮะจบกว่า ส่วนใครที่มีงบน้อยไม่ได้เน้นรายละเอียดไม่ต้องการไปฟาดฟันกับใครมากมายนะครับ ก็เปิดออกใช้งานทั่วไปออกงานทั่วไปนะครับ รุ่นนี้ก็ถือว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ใช้งานได้ดีนะครับ ก็เป็นรุ่น นะฮะกลางๆนะครับ สามารถราคาไม่สูงมากนะครับ ก็สามารถใช้งานได้ทั่วไปนะครับ ทั้งงานคาราโอเกะงานเครื่องไฟนะครับ หรือจะเปิดฟัง เองในบ้านอะไรก็สามารถใช้ได้เลยนะครับ ลูกเล่นนะครับ สามารถการปรับเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคนนะครับ โอเค คลิปนี้ผมช่างหัสรีวิวแค่นี้ก่อน สวัสดีครับ